สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปของ oatonline นะครับ เป็นคลิปเรื่องเล่าแล้วกันนะครับ ก็ เล่าว่ามีเพื่อนคนหนึ่งเนี่ย แกแบบเหมือนเอาง่ายๆ แกทำ eBay มาหลายปีแล้วนะครับ เราเรียงเกิดเลยแล้วกันนะฮะ อ่ะ เสร็จแล้วเนี่ย คือความผมเข้าใจนะ ความที่หลายๆคนเนี่ย พอแบบ เฮ้ย ฉันก็ขายเป็นนะ ทำมาหลายปีแล้ว ทำไมฉันต้องเรียน อ่า นะฮะ อย่างคนนี้ผมเรียกว่าคุณกอไก่แล้วกันนะครับ ตอนแรกแกก็ถาม ถาม ถาม เสร็จแล้วแกก็สงสัยไงที่ผมทำคลิป แล้วมีเฉลยให้ทุกวัน แต่แกก็แบบ เฮ้ย ฉันก็เป็นแล้วนี่หว่า นะครับ แต่ตอนแรกแกก็ยังไม่ได้มาบอกอะไรผมมากมายจนแบบ ครั้งแรกเลยแกก็ลองซื้อเครื่องมือนะครับ eBay ของ oatonline นะครับ แบบ สาม เดือนในราคาเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาทไปทดลองก่อน จะได้อะไรบ้าง ก็จะได้ลิงก์สินค้าขายดีกดไปเจอไอเดียสินค้า ได้ Keyword Planner เครื่องมือ Keyword ของ Google Keyword Planner นะครับ อ่า เสร็จแล้ว ก็ได้เฉลยด้วยที่ผมทำคลิปอยู่ทุกวันเนี่ยสามารถขอเฉลยได้ แกก็แกขอผมมาแล้วสิบกว่าชิ้นละ เสร็จ คือซื้อเครื่องมืออ่ะ คุณต้องเข้าใจนะว่าคนเรียนก็เรียนนะครับ แล้วก็ถ้าคนเรียนแบบแชร์เครื่องมือ มันก็จะมีอีกแบบนึงหรือแถมเครื่องมืออะไรก็ว่าไป ผมก็ต้องทำความเข้าใจกับคุณกอให้เคลียร์ก่อนว่าอ่ะแชร์เครื่องมือนะ แต่แบบมันก็ต้องแบบคือคุณแชร์อย่างเดียวอ่ะ อย่างน้อยเครื่องมือนี้ทำให้คุณเห็นละ เฉลยสินค้าก็เห็นอะไรเยอะ แต่แบบปรึกษามันมันเหมือนต้องเรียนนะครับ อ่ะเช้าวันนี้ ผมก็อธิบายไปเพราะแกแบบก็เริ่มถามเหมือนแบบคนเรียน ผมก็บอกว่าขอโทษด้วยนะครับ ของคุณกรเนี่ยแชร์แค่เครื่องมือ แกก็เข้าใจ แกก็เลยถามว่า แล้วผมจะทำยังไงได้เนี่ย เพราะว่าผมก็อยู่ไกล อ่า เดินทางไปก็ไม่สะดวก แล้วก็ส่วนหนึ่งผมก็ทำมาหลายปีแล้ว ผมก็เสนอแกไปว่า อย่างนั้นเรียนลงแบบคอร์สออนไลน์ไหม จะเป็นตัวที่ถูกที่สุด แล้วก็ถ้าลงคอร์สนี้ก็คือดูแลปรึกษาได้ตลอดชีพ คุณกอก็สนใจ เพราะอะไร เพราะว่า เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่เรื่องนี้เดี๋ยวค่อยไปคุยตอนท้ายดีกว่า แต่เอาเอาเป็นว่าแกสนใจ และแกก็พูดมาว่าแกอยากเปลี่ยนแนว อ่ะ คือแนวของผมอะจริงๆ ส่วนตัวของผมของสะสมพระเครื่องก็ก็ work นะ เพียงแต่ว่า ถ้าเราจะกินระยะยาวกับของเก่าอะ สักวันเดี๋ยวของมันก็จะเริ่มหายากหรือแบบหาไม่ได้ ยกเว้น สายพระเครื่องที่อย่างที่แกบอกอะไม่ค่อยอยากโกหกหลอกลวงลูกค้าก็คือ เหมือนไปซื้อมาองค์ละห้าบาทสิบบาทอะไรประมาณนี้ ซึ่งในในธุรกิจนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันมีคนทำอยู่ ที่กับขายฝรั่ง ในประมาณนั้น แล้วก็มีบางคนที่แบบฝรั่งดูเป็นไม่เป็นก็ขอรีฟันอะไรประมาณนี้ แกก็อยากเปลี่ยนแนวด้วย หลังจากที่ ใช้เครื่องมือลิงก์หรือขอสินค้าที่ผมทำเปิดไอเดียให้ดู เหมือนคุณกอเริ่มเปิดใจ ก็คืออยากเน้นมาของแบบระยะยาว ผมก็ไม่ได้ห้ามนะ พระก็ขายได้บน eBay เขามีหมวดให้ อันเช อาเซียน แอนที ก็ขายได้ เพียงแต่ว่าของแนวนี้มันจะเหนื่อยเรื่องการหาของเรื่อยๆ ถ้าจะเอาแบบของแท้ของดีนะครับ เนี่ยเขาก็บอกดูเหนื่อยมาก จริงๆผมมาขายได้หมดแหละ พระก็ได้ ถ้าเกิดเอาของแท้มา present ของสะสมของเก่าจริงๆผมก็ว่า work เพราะกำไรแต่ละชิ้นก็ดี หรือเพิ่มสินค้าเช่นของซื้อกินซื้อใช้บ้าง มันก็ดี เพราะว่าอะไร ไม่ต้องหาของมันผลิตมาเรื่อยๆ ถ้าเราเจอตลาดนี้ขายกินยาวๆ มันก็จะเป็นสินค้าที่เราไม่เหนื่อยนะครับ ก็คุยกัน อืม นี่แล้วก็ผมก็ถามไปนี่เริ่มเปิดใจเนี่ยจากแชร์เครื่องมือขายดีใช่ไหม แกก็บอกใช่ มันมีอะไรซ่อนอยู่หลายอย่าง ขุมทรัพย์ อ่า แต่มันต้องขยันและมีความรู้ช่วย นี่คือที่แกสนใจมากขึ้น เนี่ยผมก็แนะนำไปเป็นคอร์สออนไลน์นะครับ แล้วก็คุยกัน ตรงเนี้ยประเด็นนะ นี่ที่ไม่ได้ชวนจะเรียนไม่เรียนไปแล้ว แต่แต่ผมมองนะมุมมองคนที่ยอมจ่ายเงินค่าเรียนนะครับ หนึ่ง ซื้อเวลา ไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งทดลองผิดลองถูก แล้วการลองผิดลองถูกอาจจะเสียเงินเยอะกว่าซื้อเวลา เพราะฉะนั้นมันคือคือเรื่องประหยัดต้นทุน อันนี้ที่เราคุยกันครับ <coughs> นะก็สุดท้ายแล้วนะฮะ คุณกอแหละก็คืออารมณ์ถ้าผมสรุปก็คือแกก็เหมือนทำมาแล้วว่าแต่ไม่อยากเรียน อืม อยากลองแบบไอ้ที่ผมทำคลิปอยู่ทุกวันทุกวันนี้มันมันมันเปิดไอเดียจริงไม่จริง แกก็เลยทดลองเอาโปรที่ซื้อเครื่องมือที่ต่ำที่สุดก่อน แล้วพอแกได้ลอง แกก็เห็นแล้วว่ามันเจอของดีจริงๆ เจอของขายได้จริงๆ บวกกับที่เฉลยสินค้า แกดูแล้วว่ามันเปิดโอกาสให้แกได้จริงๆ แกก็เลยหาอะไรที่แบบอย่างน้อยคอร์สที่ถูกที่สุด ถ้าผมแนะนำได้นะครับ ก็คือคอร์สเรียนออนไลน์นะครับ ถูกที่สุดและปรึกษาถามตอบได้ตลอด อันเนี้ย unlimit ละ อยากถามอะไร อยากได้เทคนิคที่พี่สอนขายยังไง สาม เดือนนะฮะ ให้ได้ยอดขาย สองแสนสี่หมื่น และกำไรตกเดือนละประมาณล่าสุด สามสิบ ล่าสุดได้ประมาณสัก สองหมื่นเจ็ดหมื่น อันนี้ก็อยู่ในคอร์สนี้ด้วย สอนด้วยนะครับ นี่ก็เอามาเล่าให้ฟังนะครับ เพราะว่าเคสอย่างเงี้ยก็มีเหมือนบางคนแบบเหมือนติดอ่ะ ฉันทำเป็นแล้ว ทำไมฉันต้องไปเรียน นี่ก็คือเป็นเคสตัวอย่างหนึ่งของคุณการ แล้วก็สามารถปรับคอร์ส ถ้าสนใจจริงๆกับผมที่ oatonline เนี่ย เลือกคอร์สที่ถูกที่สุดก็คือเรียนแบบออนไลน์ คุณจะไม่ดูคลิปผมก็ได้ คุณเป็นหมดแล้ว แต่จริงๆปัญหาของคนขายส่วนใหญ่ผมเชื่อว่า ฉันอยากเพิ่มแนวสินค้า ฉันอยากได้ที่ปรึกษาบ้าง มีคนคุยบ้าง คอร์สนี้ผมขอแนะนำว่า สำหรับผมนะ ดูแลตลอดชีพติดอะไรถามได้ตลอด นะครับ ส่วนเครื่องมือถ้า happy วันหลังก็ซื้อได้มีโปรโมชั่นราคาดีๆ ถ้าเกิดเรียนแล้วเนี่ย รับรองเลยว่ามีโปรเครื่องมือดีๆให้ อ่ะนะครับ ก็คลิปนี้เป็นเรื่องเล่าแล้วกัน เอามาเล่าให้ฟังนะครับผม นะ จากคุณกอเป็นประสบการณ์หนึ่งนะครับ ที่ถามว่าเจอบ่อยไหม ผมก็เจอแนวนี้มาเรื่อยๆ บางคนก็ถามแต่แบบ ฉันเป็นแล้วอะ ทำไมฉันต้องเรียน ผมอยากลองเสนอนะ ลองแชร์เครื่องมือผมแบบ สาม เดือนดู หนึ่งพันห้าร้อย บาท หนึ่ง กดลิงก์ผม สอง เวลาผมมีสินค้าอะไรขอเฉลยมาได้ แล้วคุณดูว่า มันจะมีประโยชน์ไหม เหมือนคุณกอ ซึ่งคุณกอสุดท้ายแล้วแกก็เปลี่ยนใจ แต่ว่าแกเอาคอร์สที่ถูกที่สุด คือคอร์สออนไลน์ อ่ะ คลิปนี้ก็เป็นเรื่องเล่านะครับ เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะฮะ จากประสบการณ์เมื่อเช้าเลยคุยกันประมาณเนี่ย สิบโมงไปปลายๆเกือบๆ สิบเอ็ดโมง ตอนนี้ก็ใกล้จะเที่ยงละ นะครับ เป็นคลิปเรื่องเล่า เอามาเล่าให้กับเพื่อนๆฟัง ยังไงเป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ แค่ ช่อง oatonline ใน YouTube เพื่อนๆ Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้ติดตามข่าวสารอันหลายๆชิ้นก็เห็นสินค้าเลย หลายๆชิ้นอาจจะมีเซ็นเซอร์ให้กับสมาชิกขอบ้าง เพราะมันเด็ดจริง ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ